ขอน้อมกราบท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เรียนผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาหนึ่งร้อยสิบแปด วัดนาควัชรโสภณ ดิฉัน นางชมดีสุทธมุสิก รหัสเรียน ศูนย์สองสาม อายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นข้าราชการบำนาญครู มีภูมิลำเนาอยู่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ดิฉันทราบเรื่องการเรียนวิชาวิทันตสาสมาธิ จากคุณรัชนีอัศวสุธีรกุล และไลน์กลุ่มของสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาหนึ่งร้อยสิบแปด วัดนาควัชรโสภณ ความรู้สึกที่ได้เรียนหลักสูตรนี้ ดิฉันได้เคยเรียนหลักสูตรครูสมาธิมาก่อนแล้ว รู้สึกดีใจที่จะได้มีโอกาสกลับมาทบทวนความรู้อีกครั้ง ซึ่งปกติก็ไม่ได้ละทิ้งในการทำสมาธิ ที่ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อได้เมตตามอบวิชาความรู้นี้ไว้ให้ ยังปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะไม่เต็มร้อย เหมือนตอนที่เรียนอยู่ในขณะนี้ ขณะนี้ดิฉันได้เรียนและได้ฟังคำบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อแต่ละครั้ง จิตใจแช่มชื่น มีความสุข มีพลัง ทุกวันนี้ยังนึกถึงคำพูดของพระอาจารย์หลวงพ่ออยู่เสมอ ที่พระอาจารย์หลวงพ่อฝากถึงลูกศิษย์ทุกๆคน ให้นำไปปฏิบัติในเรื่องการทำสมาธิ ว่าถ้าขี้เกียจก็ต้องทำ ถ้าขยันก็ต้องทำ ต้องทำให้เป็นประจำให้สม่ำเสมอทุกๆวัน ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการได้เรียน มีความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น จิตเป็นสมาธิ สงบ นิ่ง มีสติในการทำงาน จิตมีเมตตา กรุณา ให้อภัย และมองโลกในแง่บวก จิตมีจิตอาสา ช่วยเหลือผู้อื่น ให้พ้นทุกข์อยู่เสมอ ขอน้อมกราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร องค์ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่ได้สร้างหลักสูตรครูสมาธิและหลักสูตรต่างๆ ให้กับชาวโลกได้ปฏิบัติอย่างมากมาย ขอขอบคุณสถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่ได้จัดให้มีการเรียนหลักสูตร วิทันตสาสมาธิออนไลน์ ขอขอบคุณผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาหนึ่งร้อย สิบแปด วัดนาควัชรโสภณ อาจาริยสา พี่เลี้ยงและแอดมินทุกๆท่าน ที่คอยเอาใจใส่ติดตามให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ และขอขอบคุณครอบครัวเป็นอย่างมาก ที่ให้ความสำคัญและสนับสนุนในทุกๆเรื่อง จากการเรียนสมาธิในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ